ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไหมไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี
จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี Channel นะคะวันนี้ก็พบกับแม่หมอเช่นเคยนะจ๊ะในหัวข้อหรือ topic ที่ว่า เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณนะจ๊ะใน topic นี้นะคะเป็น pick deck นะคะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สองและ deck ที่สามเลือก deck ได้เลยจ้า จ้อจ้อจ้อ blah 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 นะคะมาพบกับ deck ที่หนึ่งนะจ๊ะ deck ที่หนึ่งในหัวข้อในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะแม่หมอขอสับหลังกล้องนะจ๊ะมาดูกันว่าในคลิปนี้หรือในช่วงนี้หรือในวันนี้นะคะเขาอยากบอกอะไรเรานะ อืมเขาอยากพูดอยากคุยอยากบอกอะไรกับเรานะ ก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะจ๊ะ อ่า ตัดซะหน่อย Three of Pentacles นะคะ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าอยากจะพบอยากจะเจออยากจะพูดอยากจะคุยนะคะ Devil Devil นี่ก็อยากจะคิดถึงมากอยากโหยหาแบบอยากมาหานะคะแล้วก็ The Hangman เขามีความเครียดและซีเรียสมากๆนะคะ Ace of Wands อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะติดต่อนะคะ The Chariot นะคะเขาอยากจะ เดินทางมาหาคุณนะคะอาอาจจะเป็นแบบรักทางกายนะคะรักระยะห่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในความ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออยากมาหานะคิดถึงมีความต้องการมากๆเครียดมากๆกับการที่ต้องแบบห่างไกลกันแล้วก็อยากจะติดต่อสื่อสารอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะมาหาเลยด้วยซ้ำไปนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับเราคือ ตอนนี้อยากมาหาเรามากๆเลยนะอยากมาพูดมาคุย อยากรู้เรื่องราวนะคะ อยากรู้ว่าเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คิดถึงเขาไหมรักเขาไหมนะคะ แล้วเขาอ่ะก็อยากบอกรักคุณมากๆเลยนะคะ อยากบอกรักอยากมาหาอยากจะมาอยู่ด้วยนะคะ อยากจะมาแบบใกล้ชิดคอเคลียร์น้องเนี่ย แต่ว่าความสัมพันธ์มันห่างไกลไงก็เลยเป็น The Hangman นะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราอีก Nine of Wands นะคะเก้าไม้นะคะ แล้วก็ Ace of Wands หนึ่งไม้นะคะ King of Swords Nine of Swords Two of Swords อู้คุณคะมันมีความที่แบบว่า เขาเป็นคนที่คล้ายๆกับอีโก้สูงนะคะ แล้วก็มีความที่แบบหลากหลายอารมณ์ว่า เออเดี๋ยวอารมณ์ขึ้น เดี๋ยวอารมณ์ล่อง แล้วเป็นคนที่คิดมาก เครียด ขี้เครียด ขี้คิดมากนะคะ แบบประมาณว่า เออเยอะอะคิดเยอะอันนู่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่เอา ไม่รู้จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถามว่าเขาอยากบอกอะไรเราก็คืออยากบอกว่าอยากมาหา อยากมาพูด อยากมาคุย อยากไปเที่ยวด้วยกัน อยากอืมเอ่ออยากได้มาอยู่ใกล้ชิด แล้วก็อยากจะถามด้วยนะคะว่ายังรักเขาอยู่ไหมอยากอยากเจอเขาไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ take action อะไรนะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะคือ ตอนนี้เขาก็แบบนิ่งเงียบก่อนตัดสินใจก่อนว่า เอ๊ะจะเอายังไงดี แล้วเอายังไงก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ อยากจะ take action มาก่อน อยากจะพูดจะคุยก่อน แต่ก็ไม่ทำได้แต่นั่งคิดเครียดอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือไม่กล้าที่จะ take action นะคะอืมแล้วเขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะคะอ่าเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ ว่าเขาอยากบอกอะไรเราอีก อู้เขาอยากบอกรักอย่างที่ข้างต้นที่แม่หมอบอกนะคะ Nine of Cups เขาอยากบอกรักนะคะ แล้วก็ Page of Swords แต่ว่าเขาก็ไม่กล้านะคะ Four of Wands เขาอยากจะสมหวังกับเรานะคะ The Moon คิดมาก แล้วก็ Ten of Wands เขาอยากจะบอกว่าเนี่ยรักนะ อืม รักนะ รักแล้วก็คิดถึงมากเลย แล้วก็อยากจะแบบ เอ่อ อยากจะมาอยู่ด้วย อยากจะมาเป็นคู่ผัวตัวเมียหรือเป็นสามีภรรยาหรือแบบว่าเออแต่งงานอยู่กินกันแบบจริงจังซีเรียสแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้สิ่งที่เขาคิดหนักก็คือความสัมพันธ์ตรงนี้เขาไม่สามารถทำให้เราเอ่อเป็นจริงได้หรือทำให้มันชัดเจนได้นั่นเองเขาก็เลยเครียดซีเรียสแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเนี่ยนะเอ่ออยากอยากจะอยู่กินด้วยนะคะ อยากจะอยู่ด้วยกินอยู่กินกันฉันสามีภรรยานั่นแหละ แต่มันทำไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อยากจะบอกแต่ก็ไม่กล้าบอก นะบางทีบอกไปแล้วเราก็อาจจะรับไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยยังไม่กล้าบอกนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือประมาณนี้ก็คือยังรักยังคิดถึงอยู่อยากไปหาอยากพาไปเที่ยวด้วยกันอยากไปไหนไปไหนด้วยกันนะคะ อยากมาอยู่ด้วยกันคอเคลียร์คอเคลียร์เหมือนคู่สามีภรรยาคู่รักทั่วไปแต่ทำไม่ได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ ทีนี้มาดูไพ่โชคชะตานะคะไพ่โชคชะตานี้เอามาแทนเอ่อ ไพ่ เอ่อฟังใจนะ อันนี้ไพ่โชคชะตาเอามาแทนไพ่ฟังใจ แบบว่าไพ่ฟังใจเขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อยแล้ว อืมเขาเหนื่อยเขา เขาเหนื่อยอ่ะ <laughs> ใช่เขาพักผ่อน จะให้ไพ่ฟังใจพักผ่อนสักพักหนึ่งอ่าไพ่โชคชะตามาแทนนะคะ ทีนี้เราจะมา ให้ไพ่โชคชะตานะคะ สื่อผ่านในใจของเขานะคะ ว่า ในใจของเขานะคะ ที่มีต่อเรานะไพ่ไพ่ผ่านไพ่โชคชะตานะ ในใจของเขาที่มีต่อเราผ่านไพ่โชคชะตาว่า ความที่อยู่ใน ความในใจของเขานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรานะ อ่ะ อยากอยู่ด้วยกันนะเห็นไหมเขาอ่ะอยากอยู่ด้วยกันกับเรานะคะ แต่ว่าเขายังทำไม่ได้อย่างว่าแหละเนาะหัวใจฉันเป็นของเธอนั่นเห็นไหมความผูกพันเห็นไหมมันมีเดวิลขึ้นมาก็คือ เขาอ่ะยังมีความรักความผูกพันกับเรามากๆ แล้วก็อยากอยู่ด้วยกันนะ หัวใจฉันเป็นของเธอนะ เราเติมเต็มซึ่งกันและกันนะอืม ประมาณนี้นะคะ ปล่อยไปก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ก็คือตอนนี้เขายัง เขายังไม่ take action อ่ะ ก็คือปล่อยไปก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในหัวใจของเขาก็คือมีเรานะคะ มีความผูกพันกัน มีความที่แบบอยากอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็ยังรักและคิดถึงอยู่นะ สิ่งที่อยากจะบอกก็ คือประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ปล่อยไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็คือเขายังไม่บอกในตอนนี้อยากจะบอกแต่ยังไม่ได้บอกนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นไปแบบไหนอย่างไรนะ ให้ไพ่ Oracle มาบอกชาวเด็กที่หนึ่งนะคะ อ่า มาดูกัน อู้ intrusion and afforestation นะ Travel Cool Joy Fun Milestone ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะมันมากล้นนะคะ แต่ว่าเขาก็มีปัญหาของเขาอยู่นะคะ ต่อไปเนี่ยเขาจะพยายาม take action เขาพยายามตามหาความสุขของเขานะคะ เขาจะ take action อย่างแน่นอนให้เรารอรอรออย่างสวยงาม ถึงอย่างไรเขาจะต้องพยายามเพื่อเรา ถ้าเขารักเราเขาต้องพยายามเพื่อเรา ถ้าเขาอยากอยู่กับเราจริงๆ เขาก็ต้องหาทางออกที่ดีสำหรับในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วไพ่ Oracle ก็จะบอกว่าก็จะมาออกมาบอกว่าเขาจะหาทาง take action กับเรานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูไพ่คุณนุ่น นะไพ่คุณนุ่น จะมาบอกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะ ตอนนี้นะเขาคิดอะไรอยู่นะจ๊ะ ไพ่คุณนุ่นจะมาบอกว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ สับแล้วก็มาตัดนะจ๊ะ ฉันยังไม่พร้อม อืม ก็อย่างที่แม่หมอทายข้างต้นนะคะว่าก็ปัญหาเขาก็มีหลายอย่างเยอะแยะก็เลยยังไม่พร้อมนะ ฉันชอบที่เธอยิ้มจังเลยเนี่ยแม่หมอต่อให้นะ อย่าคิดมากนะ อืม สิ่งที่เขาคิดอยู่นะ ขอโทษที่ทำให้เสียใจนะ เราเป็นแฟนกันนะ คุณและคุณคนเดียวเท่านั้น ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจเขานะ ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ก็คือเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ แล้วก็แบบว่า คือเขายังไม่พร้อมในตอนนี้เนาะ ปล่อยไปก่อนแล้วค่อยคุยกันอย่างว่าแหละ ปล่อยให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้อ่า <coughs> ถ้าเกิดเขาบอกอะไรคุณได้นะคะ ด้วยการ์ดแทนใจเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะ รักมากมายนะ เขายังรักคุณอยู่มากมายนั่นที่นั่นเองนะจ๊ะอืมบอกฉันนะ ถ้าคุณไม่ได้ต้องรักฉันแล้ว เออ ฉันไม่รู้ว่าจะลืมมันยังไงนะ แล้วก็ฉันตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ของขวัญจากฟ้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับเด็กที่หนึ่งจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะจ๊ะ มาพบกับเด็กที่สองนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ในเด็กที่สองเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ อ่าดูกันเลย เด็กที่สองค่ะ มาบอกเอ่อ ท่านทีมที่ สองหน่อยนะคะว่า เขาอยากบอกอะไรคุณนะ คนที่คุณคิดอยู่ในใจนะเขาอยากจะบอกอะไรคุณ อยากจะบอกอยากจะกล่าว อยากจะพูดอยากจะคุยอะไรนะ มาดูกัน Devil Devil ขึ้นมาใบแรกเลยคุณ Queen of Wands Knight of Wands Queen of Pentacles สองสี่หกเจ็ด <laughs> Seven of Pentacles ว้าว คุณคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ว่าตอนนี้เขายังแบบรักและผูกพัน และยังคิดถึง และยังโหยหาคุณอยู่ คุณคนที่อีโก้ใส่เขา คุณคนที่ครั้งหนึ่งเคยมีความที่มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน คือมีมีความผูกพันในเรื่องของความที่แบบว่ามีความรู้สึกที่ดีๆให้กันอยู่ ในอดีตเขาอาจจะทำตัวเป็นเด็กๆไปสักหน่อยหนึ่ง คุณก็เลยตัดสินใจที่จะอีโก้ใส่เขาเขาแต่ว่าเขาตัดคุณไม่ได้ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ มีความผูกพันมากๆ มีความที่แบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เขาอยากจะบอกคุณแบบนั้นนะคะ และก็อยากจะบอกคุณว่าอยากจะขอกลับมาคืนดีนะคะ อืมนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะ เขาคิดถึงแต่คุณเขาตัดคุณไม่ได้เลยนะคะ เขาอยากจะบอกเอออาจจะอยากจะขอโทษด้วยด้วยซ้ำไปด้วยนั้นนะคะ เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาอาจจะอีโก้ใส่คุณก่อน แล้วคุณก็เลยเลือกที่จะอีโก้ใส่เขาอีโต้อีโต้ <laughs> อีโต้อีโก้กับอีอีอีโก้มาอีโก้กลับนะคะเนี่ย Queen of Swords เนี่ยคุณอาจจะตัดเขาไปเลยก็ได้นะคะ เขาอยากจะขอคืนดีกับคุณนะคะ Page of Cups เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณอย่าเพิ่งตัดรอนจากเขาได้ไหม เขายังมีความรักให้กับคุณอยู่มากมายนะคะ Six of Pentacles เขาอยากให้คุณเอ่อ take action มานะคะ Two of Pentacles เขาอยากติดติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะเอ่อ Nine Nine of Pentacles นะคะ คือเอ่อตอนนี้คือเขาอยู่ เขาอยู่ไม่ได้โดยปราศจากคุณนะคะแม่หมอมองว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณมากๆ เขามีความโหยหาถึงคุณอยากติดต่ออยากพูดคุยกับคุณ อยากให้คุณสื่อสารมาสักนิดว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ แต่ว่าขออย่าเพิ่งตัดรอนเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ขออย่าเพิ่งตัดรอนเขาเขาอยากจะพูด อยากจะบอกกับเราแบบนี้นะคะเขาอยากจะบอกกับคุณแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งตัดรอนกันเลย ได้โปรดกลับมาหากันได้ไหมได้โปรดพูดบอกความรู้สึกได้ไหม สิ่งที่มันผ่านมาในอดีตก็ขอโทษนะคะเอ่อคือตอนนี้คือแบบเขาตัดเราไม่ได้นะคะ มีความรู้สึกที่แบบว่า ยังรักและคิดถึงมากๆเลยนะคะ เนี่ยเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ Ace of Wands อยากเริ่มต้นใหม่อยากพูดอยากคุยนะคะ The Wheel of Fortune เขารอคุณอยู่นะคะ รอคอยคุณอยู่ Five of Cups เขาไม่สามารถอ่าอยู่ได้ได้โดยปราศจากคุณนะคะ Ten of Cups เพราะว่าเขารักคุณมากขึ้นนั่นเอง King of Swords King of Swords ในนาที่นี้เขาไม่ได้ตัดคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเขาตัดสินใจค่ะ เขาตัดสินใจที่จะหวนกลับมาหาคุณ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณเขาเอ่อเท่าที่ผ่านมาโดยที่ไม่มีคุณเนี่ยค่ะ หรือว่าคุณเงียบเกินไปหรือว่ามีปัญหาอะไรไปก็แล้วแต่นะคะ เขารู้สึกแบบว่าไม่ไม่โอเคนะคะ ไม่โอเคเลย มันแบบมันเป็น Devil ขึ้นใบแรกเลยนะคะ มีความทรมานมากๆนะคะ มีความทรมาน มีความโหยหา แล้วมีความแบบประมาณว่า เหมือนกับว่า เอ่อ อืม เหมือนกับว่าผิดหวังอกหักรักคุดจากคุณก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นก็แบบมีมีความแบบอาจจะแบบ เอ่อ ทรมานจิตใจไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าในอดีตที่จะเกิดที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเขาขอโทษ ไม่ว่าเขาจะถูกหรือผิด เขาขอโทษ เขาขออย่างเดียวให้คุณกลับมา ได้ไหมคุณส่งซิกส่งแนวหน่อยได้ไหมว่าคุณต้องการอะไรคุณจะเอาแบบไหนนะคะ คุณจะให้เขาเดินหน้าความสัมพันธ์อย่างไร ขอให้คุณติดต่อเขาไปประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่โชคชะตานะ ไพ่โชคชะตาแม่หมอจะเอามาแทน ฟังใจนะคะ เพราะว่าฟังใจเขาเหนื่อยแล้วนะคะ ให้เขาพักผ่อนสักพักหนึ่งนะคะ แม่หมอจะเอาไพ่โชคชะตามาแทนฟังใจนะคะ ไพ่โชคชะตาจะนำพาความรู้สึกของเขานะคะ ผ่านไพ่นะคะ มาบอกกับคุณว่าเขามีความรู้สึกกับคุณแบบไหนอย่างไรมากน้อยแค่ไหนในในในมุมมองของไพ่โชคชะตานะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ จะให้ไพ่โชคชะตานี้นะคะ เป็นสื่อกลางนะคะ ผ่านไพ่มาบอกเรานะคะ เนื้อคู่ ว้าว เนื้อคู่ ความรักที่แตกต่าง เอา สิ่งที่ต้องทำคือตัดใจแน่ ยังต้องการกันอยู่ อ้าว ใจแข็งจังเลย โอ้ ก็จะประมาณนี้นะคะคุณคะ ไพ่โชคชะตาออกมาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะ แต่เป็นความรักที่แตกต่างก็คือมันไม่สามารถที่จะแบบ เข้ามา balance กันได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่คือเขาอะก็อยากตัดใจนะ แต่ก็ยังต้องการอยู่ เราอะอาจจะตัดเขาไปแล้วเขาก็เลยอยากจะบอกว่าคุณใจแข็งจังเลยตัดเขาได้ แต่เขาเนี่ย ตัดคุณไม่ได้ เขาอยากตัดนะคะ แต่ตัดคุณไม่ได้ แต่คุณตัดเขาได้อะไรประมาณนี้นะคะ คุณเนี่ยใจแข็งจังเลยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะมาบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ด้วยไพ่ Oracle นะคะ The Swing Transformation Family friend and Curtis The loving woman The loving man เขารักคุณมากๆนะคะ True love นี่ไงไพ่เนื้อคู่ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะจ๊ะ แล้วเขารักคุณจริงๆนะคะ แต่มันเป็นความรักที่แตกต่าง คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากๆ เขาก็ได้เฝ้าแต่ภาวนานะคะ ว่าให้คุณได้กลับมาหาเขา เพราะว่าคุณคือคนที่เขารัก เขาจะเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเขาเพื่อคุณนะคะ เพื่อความรักที่เอ่อเป็นรักแท้ของกันและกันเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นรักแท้ ว้าวว้าวว้าวฟินเวอร์นะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเอ่อไพ่คุณนุ่นนะคะ จะมาบอกว่าเขาคิดอะไรอยู่อีกนะคะ ด้วยไพ่คุณนุ่นนะ เขาคิดอะไรอยู่อีกนะจ๊ะ ตอนนี้ อืม คิดอะไรอยู่ในใจนะ ให้ไพ่คุณนุ่นมาบอกนะคะ ฉันอยากดูแลคุณ อืม เขาอยากดูแลคุณน่ะ คุณไม่เคยแสดงออกเห็นไหมน่ะ คุณน่ะใจแข็งจังเลย ไม่เคยแสดงออกเลย เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ด้วยกันนะ คือเขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณ เขาอยากจะเอ่อ take action นะคะ แต่เพียงขอให้คุณน่ะแนะแนวทางเขาหน่อย รักเธอมากเข้าใจไหม miss you คิดถึงคุณมาก ฉันไม่มีแฟน ก็คือเขาโสดจริงๆนะ ตอนเนี้ยคุณโสดไหมอะไรยังไง เขาก็อยากจะให้คุณส่งซิกส่งแนวไปสักนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้นะคะ ด้วยการแทนใจเขาอยากจะบอกว่านะคะ แม้กายห่างกันแต่ใจไม่เคยห่างนะ อืม รักมั่นคง เขายังรักคุณอยู่นะคะ เขาอยากบอกคุณอย่างนี้นะ บอกฉัน อืม คุณต้องการอะไรก็บอกเขาได้นะคะ หากใจเราตรงกันคงได้พบกันอีกนะจ๊ะ ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจ ก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถ take action ได้ เขาก็จะรอ รอเวลานั้นนะคะ ที่จะสมหวังกับคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ ก็จบไป จ้อจ้อจ้อ blah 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 จ้อจ้อจ้อ blah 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 มาพบกับ deck ที่สามนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะ ใน deck ที่สามนะจ๊ะ มาดูกันเลย เขาอยากจะพูดอยากจะคุย หรือว่าอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ในสำหรับ deck ที่สามนะจ๊ะ อ่า ว้าว Tower Nine of Swords Ten of Cups The Devil King of Wands เขา อยากจะบอกคุณว่าเขาอะมีความรู้สึก ที่ดีๆกับคุณแต่มันพังทลายไปแล้ว นะคะ ก็เลยต้องทำเป็นอีโก้ใส่คุณ เพราะคุณกับเขา อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว คุณหรือเขาหรือคุณ ทั้งคู่อาจจะมีตัวจริง มี commitment ที่ซีเรียสจริงจังอยู่แล้ว ความรู้สึกของเขามันก็เลยพังทลาย เขาอยากจะบอกคุณว่า เขารักและคิดถึงคุณมากนะคะ แต่เขาต้องทำใจ ต้องต้องข่มจิตข่มใจ เพื่อที่จะไม่ให้ เกิดความรู้สึกนี้กับคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าเออฉันตัดเธอได้แล้วนะ ฉันไม่สนเธอแล้วนะ อะไรเงี้ยนะคะ เขาอยากจะบอกคุณอย่างนี้ แต่ใจเขามันยังโหยหา ยังแบบมีความรู้สึก ลึกซึ้ง ยังมีความรู้สึกที่อยากจะ อยู่ใกล้คุณอยู่ เขาก็เลยยังไม่ได้บอกอะไร แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือนี่แหละ อยากจะบอกว่า เออ ฉันจะตัดเธอแล้วนะ อะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ยังตัดไม่ได้ <laughs> นะคะ Nine of Wands เขายังตัดเราไม่ได้นะคะ เพราะว่า The Sun ขึ้นมา เพราะว่าเขายังรักเรามากอยู่เลย เขารักนะคะ The Sun คำว่ารักแน่นอนนะคะ แล้วก็ Nine of Wands แต่ว่าเขาก็ทำเป็นอีโก้ไปอย่างนั้น ไม่แสดงความรู้สึกอะไร The World เขาจะส่องคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ The Empress เนี่ยเห็นไหม เขายังส่องคุณ เขายังเข้ามาดูคุณ เข้ามาดู เอ่อว่าคุณเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย <coughs> นะคะ คือดูแล้วเขาก็อยากจะคอม เมนต์ อยากคอมเมนต์นะคะ อยากกดไลค์ กดอะไรให้ แต่เขาก็ไม่ได้ทำ แค่มาส่องดูแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าคุณดูดีเลิศเลอ perfect คุณสวย คุณหล่อ คุณเท่ดูดี เอ่อ อยากจะบอกความในใจ อยากจะบอกรักคุณด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่ทำ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เออ อยากจะตัดใจนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ เขาอยากจะตัดใจไม่ว่าคุณจะมีอิทธิพลต่อหัวใจเขาอย่างไรก็ตามนะคะ เขาอยากจะตัดใจจากคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก แต่ในหน้าไพ่ตอนนี้คือเขาก็ยังตัดไม่ได้หรอก แล้วเขาก็ยังไม่กล้าบอกด้วย แล้วเขาก็จะยังไม่บอกนะคะ ยังไม่บอก เพราะว่าเขายังทำใจไม่ได้ อืม อู้ Three of Wands ยังรอคอยคุณอยู่เลยนะคะ Two of Swords แต่ว่าแบบ ก็อารมณ์ปรวนแปรนะคะ อยากจะตัดแล้วก็อยาก จะรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรักเดี๋ยวลืม เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยว off เดี๋ยว on อะไรประมาณนี้นะคะ Queen of เอ่อครับ คุณคือคนที่เขารักนะคะ แล้วก็ Page of Wands แต่คุณก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรนะคะ แล้วก็ Six of Wands Six of Wands มาออกมาบอกว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่ยังไม่สามารถตัดคุณได้ และสิ่งที่เขาอยากจะบอก ฉันอยากจะตัดเธอเหลือเกิน แต่ฉันตัดเธอไม่ได้ ฉันยังรักและโหยหาเธอเหลือเกิน ฉันแต่ว่าฉันก็เข้าใกล้คุณไม่ได้ ฉัน take action อะไรไม่ได้ และฉันก็ตัดใจไม่ได้ ก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ทีนี้มาดู เอ่อไพ่โชคชะตา ไพ่โชคชะตานี่แม่หมอเอามาแทน เอ่อไพ่ฟังใจนะคะ แม่หมอเอามาแทนไพ่ฟังใจ เพราะไพ่ฟังใจเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยล้ามามากแล้ว <laughs> ให้เขาพักสักนิดหนึ่ง อันนี้ไพ่โชคไพ่โชคชะตาก็จะมาแทนความรู้สึกคล้ายๆกับฟังใจ เป็นความรู้สึกลึกๆภายในใจของเขาข้างในนะคะ ที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ มาดูกันว่าไพ่โชคชะตาอยากจะบอกอะไรคุณ นะคะ ขอไพ่โชคชะตา ขอไพ่โชคชะตาสื่อผ่านในใจของเขา ผ่านมาบอกคุณนะคะ ลึกๆในใจของเขานะคะ คิดและรู้สึกและอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ผ่านไพ่โชคชะตานะ Take action พิชิตใจเธอ ตัดคุณไม่ได้เสียที เงียบ ไปต่อกันนะ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้คือมันเงียบมากๆ เงียบ ต่างคนต่างเงียบนะคะ แต่ว่าเขาอะตัดคุณไม่ได้เสียที อยากจะพิชิตใจคุณเหลือเกิน เขาจะ take action เพื่อที่จะได้ไปต่อกับคุณนั่นเองนะคะ อ่ามาดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะมาบอกในความสัมพันธ์นี้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไปอย่างไรแบบไหนนะคะ มาดูกัน ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปอย่างไร แบบไหนนะอู้ fragmented energy นะคะ uh, the vast universe นะคะ the honoring path letting go as creative in the world อืม มันมีความรู้สึกที่อยากจะตัดคุณจริงๆนั่นแหละนะ แต่ก็ตัดคุณไม่ได้ เพราะว่า The Vast Universe ออกมาบอกว่าคุณกับเขาน่ะมีพลังงานดึงดูดกันสูง มีความผูกพันทางจิตวิญญาณกันมากๆ แต่ความที่แบบว่ายังมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอยู่ ก็เลยยังไม่ทำให้ยังทำให้คุณยังสมหวัง happy ending ยังไม่ได้นะคะ แต่เขาจะ take action แน่นอนนะคะ เขาจะปลดปล่อยสิ่งที่มัน ไม่ดีออกไปแล้วเขาก็จะทำให้มันดีให้ take action ไปในทางที่ที่ดี เขาจะ take action อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้มาให้ไพ่คุณนุ่นมาบอกว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ ไพ่คุณนุ่นจะมาบอกว่า เขาคิดอะไรอยู่นะตอนนี้นะสับแล้วก็มาตัดนิดนึงนะค่ะ อืมอู้ ฉันอยากแต่งงานกับเธอ ว้าว อยากแต่งงานเลยนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ แต่งงานกันแล้วอะอยู่ด้วยกันไปนานๆอ่อยเก่งเขาเข้าไปดูคุณในโซเชียล แล้วเขาในโซเชียล <laughs> พูดให้ชัดไปดูในโซเชียลแล้วคุณก็แบบแหมแบบดูดีแต่งตัวว่าหวามอะไรอย่างนี้นะคะ ฉันเลือกเธอยังไม่ได้นะตอนนี้ การได้เจอ การได้เจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมากนะคะ เชื่อใจฉันนะ ก็คือตอนนี้เขาก็อยากเจอเรามากๆนะ อยากจะมาพูดมาคุยนะคะแบบคล้ายๆกับว่าอยากใกล้ชิดกับเรานั่นแหละนะเขาก็อยากจะบอกให้เราบอกเชื่อมั่นเขาหน่อยรอเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาบอกเราได้เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะคะ ด้วยการ์ดแทนใจนะคะ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอฉันแอบเพ้อละเมอคำควรว้าวเขาเข้าไปส่องคุณแล้วเขาก็แบบแอบเพ้อละเมอคำควรเลยทีเดียวเชียวนะ มันเหนื่อยนักอยากพักก่อนนะ ก็คือพักไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา take action อย่างแน่นอนนะคะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับฉันนะ โอ้ นะจะเป็นไปได้ไหมใจเราสองเขาก็มีฝันนะคะ อยากจะสมหวังกับคุณนะคะ ฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษ ก็คือเรื่องอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตก็เขาก็อยากขอโทษ แล้วเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขาอยากจะทำให้มันดี แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ deck ที่สามจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา